วันนี้ขบวนที่ร่วมขบวนแห่เป็นขบวนช้างจากอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ จำนวน 28 เชือก วันนี้เป็น ขบวนฉลอง ประกาศนียบัตรพัดยศ เรียนธรรม6ประโยค นะครับพระเดชพระคุณหลวงพี่พระอาจารย์สามเณรนะครับได้รับประกาศนียบัตร ปริญญาธรรม6ประโยคจำนวน 24 รูปนะครับดังนั้นจึงได้จัดงานฉลองความสำเร็จฉลองประกาศนียบัตรพัดยศเปรียญธรรม6ประโยคขึ้น ในปีนี้
สวัสดีค่ะพี่เปิ้ลค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่เปิ้ลแอดมินพี่เปิ้ลด้วยนะคะ ขบวนเริ่มมาแล้วนะคะ ขบวนนี้ตั้งแต่ ศาลากลางจังหวัดเมืองมุกดาหารนะคะ ตั้งแต่ประมาณบ่าย 2นะคะ ตอนนี้ยังอยู่ในเมืองอยู่เลยนะคะ ยังไม่ถึงวัดเลยนะคะ สวัสดีแม่การอยุธยา สวัสดีค่ะ เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากนะคะแม่ เดี๋ยวให้มาใกล้ๆนี่ก่อนก็ได้เอามา สวัสดีค่ะน้องมะนาวหวานแฟมิลี่นะคะ สวัสดีค่ะแม่ๆ มาชมด้วยกันนะคะ ขบวนแห่ สุดลูกหูลูกตานะคะ ที่ จังหวัดมุกดาหารอำเภอเมืองนะคะแห่จากศาลากลางจังหวัดนะคะไปวัด
ครับวันนี้วันที่ 17 มิถุนายน
รอยพระพุทธบาทนะคะ
พุทธศักราช 2566 วันนี้
พุทธมโนรมนะคะสวัสดีแม่นวลจันทบุร
วัดรอยพระพุทธบาทีภูมโนรม
นะคะแม่การอยุธยานะคะ
โดยพระเดชพระคุณพระมหามงคลเจ้าอาวาสวัดรอยพระพุทธบาทอำเภอมโนรมได้ดำเนินการจัดพิธีฉลองประกาศนียบัตรพัดยศ
ขบวนช้างสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะแม่ๆงานเขายิ่งใหญ่มากนะคะ ยิ่งใหญ่มากจริงๆนะคะสวัสดีนะคะพี่นิสาสวัสดีค่ะ
ปริญญาธรรม6 ประโยค ให้กับ พระเดชพระคุณพระอาจารย์หลวงพี่สามเณรซึ่งสำเร็จได้รับประกาศนียบัตรปริญญาธรรม6ประโยคจำนวนทั้งสิ้น 24 รูปในปีนี้ดังนั้นจึงได้
มา 24 รูปนะคะ
จัดงานพิธี
จากจีนจำนวน 24 รูปนะคะ
เฉลิมฉลองประกาศนียบัตรพระยศปริญญาธรรม6ประโยคขึ้น
ได้สอบ
โดยมีการตั้งขบวนแห่ให้พี่น้องประชาชนได้แสดงความชื่นชมยินดีเราตั้งขบวนแห่ที่
แล้วก็หันมานี่นะคะแม่ๆตรงพระองค์ขาวๆนู่นนะคะ
ลานจอดรถหน้าศาลากลางตั้งแต่เวลา
ที่เราจะแห่ไปนะคะ
15.00 น. นะครับเป็นระยะทางที่
วัดรอยพระพุทธบาทนะคะ คุณพินุชา
ยาวและก็ไกลพอสมควรนั่นคือมาสู่ที่หมายที่บริเวณหอแก้วระยะทาง 4 กิโลเมตรพี่น้องประชาชนแสดงความชื่นชมยินดีตลอดสองข้างทาง
ตรงนู้นนะคะแม่ๆ วัดขาวๆนู่นนะคะ
ตลอดจนชาวคณะหอเมือง
วัดรอยพระพุทธบาทนะคะ
นะครับมาร่วม
พุทธมโนรมนะคะองค์สีขาวๆนะคะ
ในการแสดงความชื่นชมยินดีเดินทางตั้งแต่หน้าศาลากลางจนถึงหน้าหอแก้วนะครับเป็นระยะทาง 4 กิโลเมตร
องค์เด่นๆจาก นู้นเลยนะคะ
ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง
ระยะทางประมาณ 7-8 กิโล
และมีขบวนช้างมาจากอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์จำนวนทั้งสิ้น
เขาประกาศว่าช้างมาจากท่าตูมนะคะ
28 เชือกนะครับที่มาร่วมแสดงความชื่นชมยินดี
28 เชือกค่ะแม่ๆ 28 เชือกจ้า
ในพิธีฉลองประกาศนียบัตร พัดยศเปรียญธรรม6ประโยคของวัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมจังหวัดมุกดาหารในปีนี้พี่น้องประชาชนสองฝากฝั่งสองถนนนะครับต่างล้วนแล้วแต่แสดงความชื่นชมยินดี
สวัสดีนะคะแม่สุค่ะ สวัสดีค่ะน้องแพลวสวัสดีทุกท่านนะคะ
มีความสุขกันทั่วหน้า
แม่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์ช่องกวยเจียงด้วยนะคะ
วันนี้บรรยากาศฟ้าฝนไม่มีอากาศไม่ร้อนฝนไม่มีบรรยากาศสุดยอดดีมากๆพี่น้องคนมุกดาหารมีแต่ความสุขขอเสียงหน่อยนางรำจ้าขอเสียงหน่อย
กดไลค์กดแชร์ช่องกวยเจียงด้วยนะคะ ขบวนช้างมาแล้วนะคะ ขบวนช้างยิ่งใหญ่มากค่ะ
สาวน้อยริมโขงขอเสียงหน่อย
ขบวน 28 เชือกนะคะช้าง 28 เชือก
ขอเสียงพี่น้องประชาชนหน่อย
เป็นการฉลอง
ปรบมือดังๆหน่อย
สัญญาบัตรพัดยศนะคะ
สุดยอดนี่คือความสุขความรื่นเริงบันเทิงใจของชาวมุกดาหารแสดงออกซึ่งความรักความสมัครสมานสามัคคีวันนี้ถือเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวได้อย่างยอดเยี่ยมดียิ่งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างสุดยอดนะครับขอกราบขอบพระคุณกราบนมัสการพระเดชพระคุณ
สามเณรสอบ ได้ 24 รูปนะคะแม่ๆ ช้าง 28 เชือก ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกวยเจียงขอบพระคุณค่ะ แม่ๆรับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องกวยเจียงด้วยนะคะ
พระมหามงคลเจ้าอาวาสวัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมมุกดาหารนะครับที่ท่านได้จัดงานพิธีเฉลิมฉลอง
จังหวัดมุกดาหารนะคะทุกท่าน
ประกาศนียบัตรพัดยศเปรียญธรรม6 ประโยคขึ้นในปีนี้
สวยงาม มาแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณพี่ฟูจินะคะ
พี่น้องประชาชนสามารถที่จะแสดงความชื่นชมยินดีนะครับ
นำขบวนโดย นี่นะคะ
ฟ้อนรำ นะครับ
จินุชาสวัสดีค่ะ
แสดง ลีลาลวดลาย ในการชื่นชมยินดีในการจัดงาน
อากาศไม่ร้อนนะคะ
ฉลองประกาศนียบัตรพัดยศ
แล้วก็ไม่ฝนด้วย
เปรียญธรรม6ประโยค
ไม่ร้อนแล้วก็ไม่ฝน
จากพระเดชพระคุณพระอาจารย์หลวงพี่สามเณรวันนี้จำนวน 24 รูป นะครับและที่สำคัญยิ่งใหญ่มีขบวนช้างจากอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์มาร่วมในขบวนพิธีฉลองประกาศนียบัตรพัดยศเปรียญธรรม6 ประโยคจำนวนทั้งสิ้น
24รูปนะคะ 24รูปนะคะช้าง 28 เชือกนะคะ
28 เชือกถือว่ายิ่งใหญ่อลังการงานช้างงานช้างจริงๆงานช้างจริงๆและก็ยิ่งใหญ่จริงๆไม่เคยมีการจัดงานแบบนี้ที่จะมีขบวนช้างแบบนี้มาก่อนเลยก็ต้องขอชื่นชมขอขอบคุณนะครับพระเดชพระคุณพระอาจารย์พระมหามงคลเจ้าวาดวัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรม
คนเยอะนะคะคนเยอะมาก
ไว้ในโอกาสนี้นะครับ มาพี่น้องกันรำหน่อยพี่น้องรำหน่อย รำได้ครับรำได้ เอาเร็วออกลีลาลวดลาย
อาจารย์จะเข้า
แสดงความชื่นชมยินดีด้วยกันพี่น้องจ๋าเอารำหน่อยรำหน่อย ยิ้มหน่อยพี่น้องประชาชนยิ้มหน่อย
โทษทีค่ะ อุ้ย
วันนี้ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกแขนง ที่มาช่วยกันถ่ายภาพบันทึกภาพ นะครับเป็นหลักฐานว่าเราชาวมุกดาหารล้วนแล้วแต่มีความรักความสามัคคีและมีความสุขกันทั่วหน้าขอบคุณคุณพิชิตนะครับนักสื่อข่าวอิสระที่มาร่วมบันทึกภาพบันทึกกิจกรรมวันนี้ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกภาคส่วนทุกคนทุกผู้ทุกนาม
ทะเบียนรถนะคะทะเบียนรถ
ขอบคุณนางรำทุกคนทุกท่านวันนี้นางรำ
7827 นะคะ
รำมาตั้งแต่หน้าศาลากลางเป็นระยะทาง4 กิโลเมตรไม่แสดงถึงความเหนื่อยยากลำบากอ่อนล้าใดๆทุกคนมีแต่หัวใจชื่นชมยินดีในวันฉลองประกาศนียบัตรพัดยศประเรียนธรรมหกประโยคในวันนี้
แม่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขบวนช้างมาแล้วค่ะ
เอาฝากลอนฟ้อนรำพี่น้องอย่าหยุดอย่าหยุด ฟ้อนรำกันพี่น้องจ๋าฟ้อนรำกัน มาแสดงความชื่นชมยินดีมาแสดงความสุขกันแสดงออกถึงความสุขกันของคนมุกดาหาร
ขบวนช้างเริ่มมาแล้วนะคะ โอ้
เอารถเครื่องเสียง
หลวงปู่ได้รถสวยมากเลย
รถเครื่องเสียงเคลื่อนหน่อยครับเคลื่อนหน่อยเคลื่อนหน่อย
สวัสดีค่ะคุณเคเจเปอร์ค่ะ
รถนำขบวนเคลื่อนหน่อยครับ วันนี้ นะครับ ประชาชนมุกดาหาร มากันเยอะแยะมากมายล้นหลาม นะครับล้วนแล้วแต่ยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าตาสดใสมีความสุขกันทั่วหน้าฟ้าฝนก็เป็นใจเสียเหลือเกินไม่มีแดดไม่มีฝนไม่มีลมไม่มีพายุไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆเลย หรือว่าท่านทั้งหลายเป็นคนที่มีบุญนะครับมาร่วมแสดงความชื่นชมยินดีในพิธีฉลองประกาศนียบัตรพัดยศประเรียนธรรม6ประโยคของพระเดชพระคุณนะครับ ของพระอาจารย์ภิกษุสามเณรที่ท่านสำเร็จการศึกษาในระดับประเรียนธรรม6ประโยคในปีนี้
สวัสดีค่ะแม่ปราณี
พี่น้องขอทางหลบช้างหน่อยครับขอทางช้างหน่อย พี่ช้าง
ก็เยอะนะคะ
จอดให้พี่น้องประชาชนได้ถ่ายภาพด้วยนะครับ พี่น้องประชาชนอยากถ่ายภาพกับพี่ช้างถ่ายได้บอกเจ้าหน้าที่บอกควานช้าง นะครับอนุญาตให้ถ่ายภาพได้ครับ วันนี้ขอชื่นชมขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่มาร่วมมือร่วมไม้แสดงความชื่นชมยินดีในงานฉลองประกาศนียบัตรพระยศเปรียญธรรมหกประโยคของพระเดชพระคุณพระอาจารย์ภิกษุสามเณรวัดรอยพระพุทธบาทภูมิมโนรมมุกดาหารประจำปี 2566 วันนี้ขบวนแห่เป็น ขบวนที่สวยงามยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างแห่มาจากหน้าศาลากลางจังหวัดมุกดาหารจนมาถึงหน้าหอแก้วมุกดาหารเป็นระยะทาง
ฝากแม่ๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ช่อง
4 กิโลเมตร ครับก็ต้องขอชื่นชมขอขอบคุณชาวมุกดาหารนะครับ ขอทางหน่อยขอทางหน่อย มีของแจกมีของแจก มีของแจกรับหน่อยรับหน่อยมีของแจก มีของที่ระลึกแจก เอาใครมีวาสนาใครมีบุญได้ของแจกได้ของที่ระลึกพระเดชพระคุณพระอาจารย์ โปรยของแจกโยนของแจกของที่ระลึกวันนี้ พี่น้องใครอยากถ่ายภาพก็ถ่ายได้นะครับ ถ่ายภาพได้
สวัสดีพ่อแม่แม่ทุกท่านนะคะ
อยากมอบเงินสตุ้งสตังค์ให้พี่ช้างก็มอบได้นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ถือว่าช่วยกันอุดหนุนกัน
อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
ช่วยพี่ช้างควานช้างนะครับมอบเงินแบงค์20แบงค์50แบงค์100แบงค์พันแบงค์500มอบได้เลยนะครับตามอัธยาศัย
กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ช้างทั้งหมด28เชือก
ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกภาคส่วน ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนทุกท่าน ที่มาแสดงความชื่นชมยินดีในพิธีเฉลิมฉลองนะครับประกาศนียบัตรพระยศเปรียญธรรมหกประโยคของพระเดชพระคุณพระอาจารย์ ภิกษุสามเณรวัดรอยพระพุทธบาทภูมิมโนรมในวันนี้ในปีนี้ถือว่าเป็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่อลังการสวยงามแล้วก็เป็นขบวนแห่ที่ยาวที่สุดนะครับที่เคยมีการจัดขบวนแห่มานะครับระยะทางประมาณ4 กิโลเมตร จากหน้าศาลากลางจังหวัดมุกดาหารลงมาถึงแยกหัวดำแล้วก็ตรงมาที่หอแก้วพี่น้องประชาชนเดินมาส่ง
โอ้โห พ่อควานแต่ละคนนี้ได้
เดินมาร่วมแห่แสดงความชื่นชมยินดี
พริกเขียวพริกแดงเต็มกระเป๋าเลยนะคะ
นะครับจนสิ้นสุดการเดินขบวนการแห่ขบวนวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่ร่วมกิจกรรมในวันนี้ก็สามารถที่จะสำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆเลย ก็จะถือว่าเสร็จสิ้น ขบวนแห่ในวันนี้ที่หน้าหอแก้ว นะครับท่านใดอยากจะถ่ายภาพบันทึกภาพกับพี่ช้างนะครับก็ถ่ายได้นะครับ จะมอบเงินนะครับมอบอาหารให้พี่ช้างก็มอบได้ ถือโอกาสเก็บภาพเก็บบรรยากาศให้จุใจเลยนะครับพี่น้องครับเก็บภาพเก็บบรรยากาศ นะครับบันทึกภาพบันทึกคลิปวิดีโอเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้เห็นเลยครับว่ามุกดาหารนั้นนะครับมีแต่ความสุขนะครับมีแต่พี่น้องยิ้มแย้มแจ่มใส บรรยากาศมุกดาหารดีมากๆเดี๋ยวสักครู่พี่ช้างจะเต้นระบำให้ดูนะเดี๋ยวพี่ช้างจะออกลีลาลวดลายเต้นระบำให้ดู อยากถ่ายภาพถ่ายคลิปวิดีโอก็เชิญนะครับ ท่านใดอยากจะมอบเงินนะครับ
สวัสดีทุกท่านนะคะ
ให้กับควานช้างพี่ช้าง
เข้ามาพูดคุยมาคอมเมนต์กันได้นะคะ
มอบได้นะครับ
ทุกท่าน
จะเป็นเหรียญ
ให้กำลังใจชาวช้างได้นะคะ
จะเป็นแบงค์ 20 50 500 1,000 มอบได้ตามอัธยาศัย
ที่อำเภอเมืองนะคะจังหวัดมุกดาหารนะคะ
นะครับจะทำบุญกับพระคุณเจ้าพระเดชพระคุณหลวงพี่หลวงพ่อพระอาจารย์
วัดรอยพระพุทธบาทนะคะพุทธมโนรม
สามเณรนะครับก็ทำได้นะครับผ่านพี่ช้างมอบกับพี่ช้างเลย วันนี้ขบวนช้างมาจากอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์จำนวนทั้งสิ้น 28 เชือก นะครับก็ถือว่าเป็นบุญตาของพี่น้องชาวมุกดาหารได้เห็นขบวนช้างยิ่งใหญ่อลังการสวยงามนะครับสวยงามจริงๆหาดูหาชมได้ยาก
ที่นั่งอยู่นี่เป็น พระที่สอบติดนะคะ สอบติด
นะครับถือว่าเราชาวมุกดาหารเป็นคนที่มีบุญบารมี
ทั้งหมด 24 รูปนะคะ
ท้ายสุดต้องกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณพระอาจารย์มหามงคลท่านพระอาจารย์เจ้าวาดวัดรอยพระพุทธบาทโพมโนรมนะครับที่ท่านได้ดำเนินการจัดงานพิธีฉลองประกาศนียบัตรพัดยศประเรียนธรรม6ประโยคขึ้นในปีนี้ ก็คงจะเสร็จสิ้นกระบวนการแห่ เราก็คงจะได้ นะครับยุติแล้วก็ นะครับเสร็จสิ้นการที่จะ ร่วมกัน เดินขบวนแห่ นะครับในการเฉลิมฉลองประกาศนียบัตรพัดยศปริญญาธรรมหกประโยคของวันนี้นะครับ
ช้างทั้งหมด
ก็เป็นไปตามเวลานัดหมาย
28 เชือกนะคะแม่ๆช้าง
ได้เวลาที่เหมาะสมอันสมควรก็คงจะได้ขอยุติการใช้เครื่องเสียงแล้วก็คืนสภาพการจราจรเข้าสู่สภาวะปกติ
อลังการใช่ค่ะอลังการจริงๆค่ะ
นะครับ
หลวงพ่อชิดนุชาอลังการมากเลยค่ะ
ถ่ายภาพเรียบร้อยหรือยังครับ เรียบร้อยก็จะให้มีการนะครับยุติขบวนแห่ปรับสภาพเข้าสู่สภาวะปกติก็ขอจะอนุญาตที่จะงดใช้เครื่องเสียงนะครับ
เก็บค่าเข้าดูคนละ1ไลค์1แชร์ขอบคุณค่ะน้องแพรว แม่แม่ค่ะขอเก็บค่าเข้าชมนะคะคนละ1ไลค์1แชร์นะคะคุณแม่พี่สมัยงานช้างจริงๆแม่ใหญ่ไม่ได้มาค่ะแม่ใหญ่ไม่ได้มา
พี่น้องประชาชนท่านใดอยากจะมอบเงินน้ำใจ นะครับปัจจัย นะครับให้กับพี่ช้างน้องช้างควานช้างหรืออยากจะไว้ทำบุญกับพระเดชพระคุณนะครับก็สามารถที่จะมอบได้นะครับมอบได้เลยนะครับจะเป็นแบงค์20แบงค์50แบงค์500แบงค์1,000ตามอัธยาศัยนะครับท่านทำได้เลยท่านมอบได้เลยนะครับ
แม่นฤมลขอบคุณค่ะ มาสิ้นสุดกันตรงที่
เก็บภาพถ่ายภาพ เก็บไว้เป็นที่ระลึก
หอคอยตรงนี้นะคะ
นะครับ
หอแก้วนะคะเขาเรียกว่าหอแก้ว หอแก้วจังหวัดมุกดาหารนะคะแม่ใหญ่ไม่ได้มาค่ะ ไม่ได้มานะคะมาแต่รถค่ะ
โอ้ยเมื่อยเด้
มืดมาแล้วนะคะหลังจากแห่เสร็จตอนนี้ก็เริ่มมืดมาอีกแล้วนะคะ
เมื่อยขาเด้
พี่ช้างพ่อควานก็ได้พริกเขียวพริกแดงกันเยอะเลยนะคะ ได้พริกเขียวพริกแดงกันเยอะเลยมันมาทุกเชือกนะคะขอให้มันมาทุกเชือก
รถมันมาบนเลยบ่ เอาอันนี้เอาใส่หน่อย
ทั้งหมดช้างที่มาวันนี้นะคะทั้งหมด28เชือกค่ะ
ช่วงนี้ก็ ทางควานช้างก็จะได้นำพระเดชพระคุณหลวงพี่พระอาจารย์ ลงจากหลังช้างนะครับเจ้าที่ดูการจราจรด้วยนะครับเจ้าที่ดูการจราจรด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตที่จะใช้พื้นที่ในการที่จะ ให้หลวงพี่พระอาจารย์ลงจากหลังช้าง
เหาะแล้วเนี่ย ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะคะ
ใครอยากจะมอบปัจจัย
วันนี้ช้างช่องเราไม่ได้มาค่ะเรามารับจ็อบใช่ค่ะ
นะครับเป็นน้ำใจนะครับ ให้ทางช้างทางควานช้าง
ช้างช่องเราไม่ได้มานะคะเรามารับจ็อบพิเศษนะคะ
มอบได้นะ ก็ผ่านทาง พี่ช้างน้องช้างได้เลย
แล้วก็จะนำ พระคุณเจ้าลงจากช้างนะคะ พระคุณเจ้าคือเป็นสามเณรนะคะที่สอบติดนะคะสัญญาบัตรพัดยศทั้งหมด
ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่มาร่วมแห่
24 รูปนะคะ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร
ช้างจากสุรินทร์มากี่เชือกมา 28 ค่ะแม่พิชชาภานะคะ
ที่มาช่วยดูแลความสะดวกด้านการจราจร นะครับในการแห่พิธี
แม่สุสวัสดีค่ะก็จะนำ
เฉลิมฉลองนะครับประกาศนียบัตรพัดยศปริธรรมประโยคในวันนี้ในครั้งนี้ในปีนี้
สามเณรลงจากช้างนะคะ สอบติดทั้งหมด 24 รูปนะคะแม่ๆก็ฉลองด้วยการนำช้างมาแห่อ้อมเมืองนะคะ
พี่ช้างน้องช้างบอกว่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ช้างมาแห่อ้อมเมือง
พอท่านให้สตุ้งสตางค์ท่านก็บอกว่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเห็นไหม
รอบเมืองนะคะก็ พี่แก้วมาหรือเปล่าพี่แก้วไม่ได้มาค่ะซุ้มเราไม่ได้มาค่ะคุณแม่ๆค่ะ เอาหนูมารับจ็อบนะคะรับจ็อบเอารถบรรทุกช้างมาขนนะคะ
เจ้าที่บันทึกภาพหน่อยตอนลงจากช้าง
ทางซุ้มกวยเจียงไม่ได้มาเลยค่ะ
เจ้าที่บันทึกภาพหน่อยเก็บภาพบรรยากาศหน่อย เวลาลงจากช้างเก็บไว้หน่อย
ก็จะนำลงจากช้างนะคะ ก็คือความเชื่อนะคะแม่ๆเขาบอกว่าที่วัดแห่งนี้นะคะ วัดรอยพระพุทธบาทนะคะ
ยังมีเวลายังมีโอกาส
พุทธมโนรมน่ะ
พี่น้องประชาชนจ๋าท่านใดอยากจะมอบให้ลูกหลานมอบเงินมอบสตางค์ให้กับทางช้างมอบได้เลยนะครับได้เลย
ก็คือ เหมือนกับว่าพระคุณเจ้านะคะท่านได้บนบานว่าถ้าลูกศิษย์ของแกนะคะ
รถเครื่องเสียงจอดแอบข้างไหลทางครับ
สอบติดอะไรประมาณเนี้ย สอบติดทุกคนนะคะ
ท่านทีมงานนิดนึงแอบข้างไหลทางเดี๋ยวจะได้เปิดการจราจร
ก็จะเอา ช้างมาแห่บังเอิญว่าสอบติดทุกรูปนะคะแม่ๆ24 รูปไปสอบ 24 รูปก็ติดทั้ง 24 รูปนะคะ ก็เลยนำช้างมาแห่อ้อมเมืองนะคะ แล้วก็เป็นความเชื่อว่า หลายคนหลายท่านที่มาขอพรก็สมหวังนะคะ สมหวัง ก็เลยมีคนมาเที่ยวเยอะนะคะแม่ๆอันนี้เป็นความเชื่อและความศรัทธานะคะ ความเชื่อและความศรัทธา แม่ๆท่านใดที่มีโอกาสนะคะ ก็ลองมาเที่ยวมา ทำบุญนะคะ มาขอพรที่วัดแห่งนี้ได้นะคะ สวยมากนะคะแม่ๆสวยมากเลยนะคะ มากราบไหว้มาขอพรกันได้เลยจ้า ทีนี้ก็จะขึ้นช้างนะคะ จะขึ้นช้างเห็นว่าจะให้ไปโชว์อยู่ที่วัดอีกรอบนะคะ วัดพระพุทธบาทนะคะ ให้ไปโชว์อยู่ที่นั่นอีกรอบ วันนี้ก็น่าจะกลับถึงบ้านค่ำเลยนะคะ น่าจะกลับถึงบ้านค่ำเลย <laughs> สวัสดีนะคะแม่ทิติภา สวัสดีค่ะ รถก็จะมารอ ที่ข้างกำแพงนะคะ ช้างก็จะขึ้นรถนะคะ พี่แก้วไม่ได้มาค่ะ แม่ทิติภาสวัสดีค่ะ ทีนี้เราจะไปลงกันที่วัดนะคะ วัดพระพุทธบาทนะคะ คนเยอะมากเลยค่ะ ผู้คนมาแห่มาดูช้างนะคะ รถขนช้างก็จะมารออยู่มุมนี้นะคะแม่ๆรถขนช้างก็จะมารออยู่มุมนี้เพื่อ นำช้างขึ้นรถไปแล้วก็ไปต่อที่วัดอีกนะคะ น่าจะให้ไปยืนถ่ายรูปอะไรรวมนะคะ ที่วัดอีกนะคะ เห็นว่าอย่างนั้นนะคะ ช้างทั้งหมด 28 เชือกค่ะ 28 เชือกนะคะวันนี้ โอ้ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะคะ เดินทางกลับบ้านปลอดภัยทั้งคนทั้งช้าง ขอบคุณนะคะแม่พิสมัยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีวันนี้ด้วยนะคะ ไม่เอ่ยชื่อเอ่ยนามนะคะ วันนี้ พ่อ FC ทาง จังหวัดมุกดาหารนะคะ ซื้อของมาฝากนะคะ วันนี้ ซื้อ อะไรนะเป็นขนมนะคะ4 กล่องนะคะ ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ช้างจะขึ้นรถ ไปที่ วัดพระพุทธบาทอีกรอบนะคะ พุทธมโนรมนะคะ คุณโอ๊ตเดินทางปลอดภัย ขอบพระคุณค่ะ กว่าจะถึงบ้านนี้ดึกแน่นอนนะคะ เพราะว่ายังไม่เสร็จอีกนะคะ ต้องไปที่วัดอีกนะคะ ยังไม่เสร็จอีกวันนี้น่าจะกลับถึงบ้านค่ำแน่นอน ยังไม่กลับเหรอคะ ยังเลยค่ะ วังโทรศัพท์อยู่กับเจ้าใช่ไหม นะคะ ยังไม่กลับค่ะ ยังไม่เสร็จ เขาแห่เย็นค่ะเขาแห่เย็นก็เลยยังไม่ได้กลับนะคะ ก็จะวุ่นๆนิดนึงนะคะแม่ๆ จะวุ่นๆนิดนึงเพราะว่าช้างเยอะนะคะ ช้างหลายเชือกมากนะคะ
เดินมาตรงนี้หน่อยเดินมา
พี่จะถ่ายรูปกับช้างเหรอคะ
ค่ะจะลอดท้องช้างค่ะ
อ๋อเขาเชือกไหนเชือกนี้เหรอ คุยกับควานแล้วใช่ไหม
คุยแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็เดินตรงมานี่ไงทางหอแก้วนี่ไงตรงที่เราจอดรถแล้วก็เดินตรงมาเลย
เดี๋ยวจะ นำแหน่งช้างลงนะคะ แล้วก็จะขึ้นช้างนะคะ อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะแม่ๆยังไปที่วัดต่ออีกนะคะ ยังไปที่วัดต่ออีกนะคะ โอ้โอ้ช้างเยอะจัง โอ้ นอ ฮะ มันเข้าไปวัดอีกบ่
เอ๊ะไปนั่งไหน
แล้วเปิดวัดนั่งมองแล้วเสร็จแล้ว
ฮะ
เขาว่าให้ไปวัดอีกดิ
ก็บอกอยู่เอาสั่งเงี้ยไปมาอีก
เออ
แต่ก็
ขอเดินกลางเลยแล้วกัน
ไม่ได้เป็น
เห็นเขาว่านะ
อย่างเดิน
บางคนก็จะมาขอลอดท้องช้างนะคะ ลอดท้องช้างเสริมบุญเสริมบารมีนะคะ3 รอบนะคะ อันนี้พ่อใหญ่สารวินนะคะ เขามีอาหารมีน้ำให้ช้างไหม ก็ มีอยู่ค่ะ นะคะ โอ๊ย เอายังไม่กลับเหรอจ๊ะ อ๋อ เดี๋ยวให้ช้างขึ้นรถนะคะทุกท่าน เสร็จแล้วก็จะขึ้นรถไปที่วัดกันต่อนะคะ ผู้คนแห่มาดูช้างเยอะแยะไปหมดเลย พอแห่เสร็จแล้วเหมือนจะฝนมาอีกแล้วนะคะ พอแห่เสร็จแล้วเหมือนจะฝนตกอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ช้างขึ้นรถนะคะทุกท่าน เดี๋ยวให้ช้างขึ้นรถนะคะ เดี๋ยวรอช้างขึ้นรถทั้งหมด 28 เชือกนะคะ เห็นบอกว่าให้ไปที่วัดอีกรอบนะคะ อันนี้ไม่ค่อยทราบรายละเอียดนะคะ ว่าจะให้ไปทำอะไรต่อหรือ เสร็จแล้วหรือยังไง แต่เขาบอกว่าให้ไปที่วัดต่ออีกนะคะ โอ้โห ขบวนช้าง อ้อมเมืองเลยนะคะ รถ ช้าง 28 เชือกก็รถประมาณ 14 คันนะคะ รถ 10 ล้อนะคะ ไปค่ะ ขึ้นรถค่ะ <laughs> น้องแพรว ตัวรถอ่ะเพิ่งสิ ดูค่ะ ผู้ติดตามมาเยอะแยะเลยนะคะ ลูกหลานควานช้างมาหมดเลยนะคะ ช้าง2เชือกนี้เข้ามากันทั้งครอบครัวเลยนะคะ คันเขียวนะคะ คันเขียวนี่ขึ้นเหนือล่องใต้ไปได้หมดเลย รถแรงในตำนาน ดู หลังจากแห่เสร็จแล้วก็ฝนตั้งเค้ามาแล้วจ้ะ ฝนตั้งเค้าเหมือนจะฝนตกเลยนะคะ หลังจากแห่เสร็จนะคะ โอ้พี่เขียว แซงมาเลยค่ะคันเขียว โอ้รถเยอะค่ะน้องแพรว เขาจะไปขึ้นตรงไหน เดี๋ยวเรารอดูเนินสูงๆนะคะ เนินสูงๆ ของเราบรรทุกเป็นช้างพังนะคะ แม่น้องใหม่กับน้องกันเกลานะคะ แม่น้องใหม่กับน้องกันเกลา นู่นค่ะ ช้างแม่ลูกนะคะ แม่ลูก ขึ้นตรงไหนล่ะเบส อันนี้ค่ะสองเชือกของเรานะคะ แม่ถามว่าขนช้างเชือกไหนเนี่ยค่ะสองเชือกนี้
ลูกค้าจะรอ ว่าไงอันนั้น ลูกค้าเพิ่นกินหยัง
โอ้ยลูก
เบิ่งแม่กลัว แม่น่ะน้ำตาไหลออกเป็น ฮะ บ่เบิ่งให้มันกินหญ้ากินหญ้ากินหนู
ค่ะแม่เจี๊ยบสวัสดีค่ะ
หนู
แม่นิดค่ะแม่น้องใหม่สูงมากอายุเยอะแต่ยังสวยอยู่เลยใช่ค่ะ เอาขึ้นขึ้นค่อยๆขึ้นแม่ ค่อยๆขึ้นเออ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 
โอ้บางคนเองเลย
ขึ้นง่ายแท้ อ่า
ต้นเมื่อย สิบ่ให้อันมันลง
อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นรถไปเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะให้ช่องกวยอาเจียงด้วยนะคะฝนก็จะตกมาแล้วนะคะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะแม่แม่ Let's go.